แล้วก็ทีมสายห้านะคะ ทีมของว่าที่ director วิวัฒน์สามงามอินค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีซัพพลายเออร์ผู้น่ารักนะคะฟักข้าวจิรพัฒน์พิมโรจน์เราค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้ความสำเร็จของเราจะเดินคู่กันไปนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ อยากเรียนเชิญผู้นำสักท่านหนึ่งค่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ ก็พี่ใหญ่ยืนตรงกลางเลยค่ะ พี่สำรวยคะมายืนถ่ายรูปคู่กับผู้นำด้วยค่ะเรียนเชิญว่าที่ director วิวัฒน์สามงามอินอีกท่านหนึ่งก็ได้นะคะ อยู่ไหนคะ ว่าที่ว่าที่ manager บรรลุพงษ์อารักษ์อีกท่านหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็น staff รุ่นเดียวกันนะคะ เรียนเชิญค่ะ วันนี้ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดฟลอร์ ให้มาถ่ายมาถ่ายร่วมกับไอหมันห้าแปดค่ะ เรียนเชิญค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ผู้นำทุกท่านด้วยค่ะ โอเค มาแล้วมาแล้วโอเค
ยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญค่ะยินดีต้อนรับขอเสียงปรบมือให้ผู้นำทางไกลด้วยค่ะ
เอกพัฒน์
ว่าที่ director เอกพัฒน์ปัญจศิริเลิศค่ะเชิญค่ะนั่งเลยถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันไหมคะพี่เอกมาเลยไหนๆมาแล้ว
มาถ่ายรูปก่อนพี่ นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นนะพี่
มองกล้องค่ะยิ้มหล่อๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้นำด้วยค่ะ ค่ะนะคะต่อไปนะคะก็ พี่เอกพัฒน์ค่ะทีมงานนั่งโต๊ะนี้ได้เลยค่ะพอไหมเสียบเสียบเข้าไปเลยค่ะ ถ้าไม่พอก็อีกด้านซ้ายก็มีนะคะ ค่ะโอเคค่ะก็ ต่อไปนี้นะคะก็สู่เข้าสู่ช่วงกิจกรรมนะคะรีแลกซ์สักหนึ่งเพลงนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะแจ้งกิจกรรมเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็กิจกรรมหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะผู้นำแต่ละโต๊ะนะคะเตรียมไว้เลยนะคะนักร้องโต๊ะละหนึ่งท่านนะคะวันนี้ใคร ที่ส่งตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมาร่วมร้องเพลงด้วยกันนะคะถ้าใคร ร้องเพลงเพราะที่สุดจะมีการโหวตนะคะมีรางวัลด้วยนะคะ ค่ะโอเคค่ะ เอากันได้ค่ะ หนึ่งเพลงค่ะผู้นำทุกท่านนะคะร่วมกิจกรรมมาได้นะคะตามอัธยาศัยนะคะก่อนที่จะมีการส่งตัวแทนนะคะมาร้องเพลงร่วมกิจกรรมนะคะโต๊ะละหนึ่งท่านนะคะ โต๊ะละหนึ่งท่านนะคะคัดสรรไว้เลยนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ